สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องดาพาแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้คุณแม่สิพาไปนาไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง แต่ระหว่างทางไปนาเราก็มาแวะยามลอบก่อนพี่น้อง น้องพลก็นั่งท่า คุณพ่อก็ไปยามลอบพี่น้อง พู้นน่ะ คุณพ่อเอิ้นมาใส่ว่าได้ปลาสองโตว่าซั้น ได้ปลาข่อสองโตพี่น้อง บัดห่าได้ไปปิ้งนาเนาะพี่น้อง ยามลอบซะก่อนค่ะ อยู่ใกล้ใกล้ก็มีต้นตาลพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะย่างไปเก็บเอา อั่น บักตาลที่มันหล่นเกิดหน่อค่ะ นี่ค่ะต้นตาล บัดห่าเพิ่นมีหน่อ มีอยู่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่ จะไปผ่ากินจาวมันพี่น้อง นี่ค่ะ น้องพลก็ย่างซอกพี่น้องอยู่หั้น นั่นค่ะ
ไม่ต้องกด
นี่มาฮอดนาแล้วพี่น้อง คุณแม่กับคุณพ่อก็เกี่ยวข้าวไปได้หลายเติบแล้วพี่น้องนี่ บ่มีผู้ถ่าย อั่น ให้ ให้น้องพลถ่ายให้พี่น้อง <laughs> กล้องก็อยากสั่นแหน่ค่ะ ภาพก็อยากสั่นแหน่ เกี่ยวข้าวพี่น้อง ข้าวดอหั้นล่ะ สองไร่หั้นล่ะพี่น้อง ข้าวนาปรัง เอาไว้เฮ็ดพันธุ์นาปรังพี่น้อง ใส่สองไร่พอได้แนว ข้าวก็แล้งพี่น้อง บ่พอน้ำปานใด ประมาณนี้ค่ะ งามอยู่ เกี่ยวเอามันน้อย คุณพ่อว่าสิฟาดเอาพี่น้อง
เวลาลูกเดินมันตะกล้องมันสั่นแหม
ก็นั่นแหละ ก็หนูจะเดิน
พู้นค่ะ วิธีเกี่ยวก็เกี่ยวจั่งซี้พี่น้อง เอาเกี่ยวเกาะต้นข้าวมาแล้วก็มือจับต้นข้าวไว้แล้วก็ดึงค่ะ เกี่ยวดึง นี่ค่ะ มันจะขาดออกมาเลยค่ะ สำหรับผู้เพิ่นบ่เคยเกี่ยวเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้เพิ่นเคยเกี่ยวแล้วเพิ่นก็จะรู้จ้ะ ข้าวก็จะงามประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราเอาเกี่ยวเกาะต้นข้าว เราก็กำข้าวไว้แล้วเราก็ดึงเกี่ยวมาพี่น้อง น้องพลเพิ่นถ่ายให้พี่น้อง เบิ่งวิธีเกี่ยวข้าวพี่น้องนี่เด้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เกี่ยวเกาะต้นข้าวมาแล้วเราก็กำไว้แล้วเราก็ดึงเกี่ยวค่ะ มันก็จะขาด นี่ล่ะค่ะชีวิตชาวนาพี่น้อง ได้ไหม
ได้ ยังไม่ได้กดเลย
งามอยู่ค่ะพี่น้องนี่ข้าว หนูก็กิน กัดเป็นฮวงเป็นฮวงลงพี่น้อง ม้วนม้วนลง นี่ข้าวพี่น้อง เกี่ยวแล้วก็จะเอาไปสีกินลองเบิ่งพี่น้องมันสิแซ่บบ่ ก็สิเอาไว้เฮ็ดแนวข้าวปลูกนำจ้ะ ค่ะ คุณแม่ก็มีส่ำนี้เด้อพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่ง พอได้คิดฮอดพี่น้องเนาะค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามน้องดาพาแซ่บเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ คุณพ่อก็เกี่ยวอยู่พู้นพี่น้อง แดดก็ร้อนร้อนมื้อนี้
แม่ เกี่ยวนี่ดิ เกี่ยวแม่ไม่ห่วงอย่างแม่ใช้เรียกว่า
ชีวิตชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู้ดินเนาะพี่น้อง <laughs> นี่เราเกี่ยวเราก็เฮ็ดเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ